ไอ้อมเข้ามาด่วนเลยตะลือตกบ้าน
ไอ้บ้า โอ้โห
ไปค่ะเดี๋ยวต่อไปแกล้งไอ้ซุงไอ้ซุงนี่มันต้องโดนเราแกล้งบ้างนะยังไม่เคยโดนแกล้ง
รู้ดีมันรู้ดีกำลังเปลี่ยนใหม่นี่
ก็ให้กูบอกเลยว่ามันระแวงแน่
มาต่อไปอัศวินซุงจะมานะฮะแต่บอกเลยว่าซุงมันแกล้งยากมาก
ขึ้นชื่อว่าคนที่แกล้งง่ายที่สุดในสไลเดอร์
เพราะว่ามันจะระวังและระแวงคือเขาเรียกว่ารู้ทันอะแล้วก็หัวหมอด้วย
เปลี่ยนข้างในด้วยจะได้เอาของไปวางข้างในไม่ห้องแอร์เลยยู
ซุงมาแล้วซุงมาแล้ว
โอเค เป็นไงบ้าง
มาแล้ว
ครับครับผม
มาเลยครับมาเลยครับ เฮ้ยทำไมข้างล่างกางเกงเป็นอย่างนี้หรอ
ทำไมเกงเป็นไงวะ
ลาก่อนเถิดนาจอมขวัญ
ยังไม่ทันปล่อยพลังเลย
นี่ตกใจนึกว่ามันจมเห็นตกไปขาโผล่กูไอ้หัวหายไปไหนวะลงไปดึงลงเลย
แผนใครเนี่ย ยังไม่ถ่ายกินเลย เละนะ
ยังเหวอ
ไม่ต้องแต่งหน้ากูก็ได้ ให้กูเดินลงนี่เลยเร็วเว้ยงานเร็วไม่ต้องกองกลับแล้ว
ไปดีเลย
คนต่อไปใครคนต่อไป
ว่าเข้าไปพี่เนมเดี๋ยวมีข่าวอันตรายแล้วเอาโทรศัพท์นาฬิกาออกก็ ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ละ
แพงนาฬิกาแพง
เดี๋ยวไหนบอกไอ้ทรงยากสุดวะ
ส่งเนี่ยแกล้งยากมันพวกขี้สงสัย
ส่งมันแกล้งยากมาก
ต้องนานแล้วเนี่ยจะเอามึง
เขายกแท่นให้แบงค์อ่ะเป็นคนขี้ระแวงสุดนะตอนเนี้ยแบงค์อ่ะแกล้งยากสุด